สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ ครูจะสอนทักษะลูกหยอดนะครับ เป็นการหยอด หน้าเน็ตลูก แบ็คแฮนด์กับลูกโฟร์แฮนด์หรือลูกหลังมือกับลูกหน้ามือนะครับ ลูกหยอดนี้สามารถทำแต้มได้ นะครับ มีไว้เพื่อ บางคนก็อาจจะเป็น ลูกหากินได้เลยแหละสำหรับลูกหยอดนะครับ ไม่รอช้าเราไป เจอกัน ใน การฝึกกันเลยบาย ขั้นตอนแรกเรามายืดเหยียดร่างกายก่อนนะครับ นะครับยกมือขึ้นนะครับประสานยกมือขึ้นนี่ไปด้านหลังเล็กน้อย นับสิบนะครับ เสร็จแล้วก้มตัวลงนับสิบ ยกมือขึ้น เอ็นไปด้านขวานะครับ เอ็นไปด้านซ้าย นะครับ หมุนแขนไปด้านหน้าสิบครั้ง ด้านหลังสิบครั้ง เปลี่ยนข้างข้างหน้านะครับสิบครั้งข้างหลังสิบครั้ง มากางขาออก ระยะ ขนาดไหนนะครับก้มลงไปแตะปลายเท้า หรือ ใครที่แปะปลายเท้าไม่ได้เอาแค่ที่สุดนะครับหรือใครที่แตะได้แล้วให้ มาจับส้นเท้านะครับ มาแล้วยืนตรงเปิดส้นเท้าเปิดปลายเท้าขึ้นก้มแตะ นะครับ เปลี่ยนข้าง ไปก้าวขาไปด้านหน้า โน้มตัวไปด้านหน้าครับ ส้นเท้าข้างที่อยู่ด้านหลังอย่ายกนะครับปล่อย ให้ติดพื้นไปนะครับนับสิบเสร็จแล้วกลับ มาแล้วก็ เอียงเท้า เปลี่ยน เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหน้า แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มา ย่อยกเข่านะครับสิบครั้งนะโอเคไปดูการฝึกกันเลย โอเคครับ ที่จะทำต่อไปนี้ให้นักเรียนนะครับทำ แบบฝึกนี้นะไม่ต้องมีคู่อะไรนะครับให้ทำแบบฝึกที่ ครูสอนไปแค่นี้ครับ เอามาดูกันเลยนะครับลูกโฟร์แฮนด์นะครับยืน ยืนเท้านำเท้าตาม ไม้แบตจับนะครับเหมือนที่สอนนะครับสไลด์ไปด้านหน้า ต่อขึ้นขึ้นนิดเดียวนะครับถอยกลับมา ด้านขวาอันนี้ลูกแบ็คแฮนด์นะครับ ลูกโฟร์แฮนด์ออกนะครับอันนี้ลูกแบ็คแฮนด์ ทำอย่างนี้ไปประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ แล้วไปดูการนำไปใช้กันเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทักษะลูกหยอดนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจะมีทักษะการสไลด์นะครับการ สไลด์เหมือนครูสอนตอนยังไม่ปิดเทอมนะครับ แล้วก็มีลูกโฟร์แฮนด์ลูกแบ็คแฮนด์ตามมาด้วยนะครับแต่ว่าจะใช้ใน สถานการณ์นะครับแตกต่างกันไปนะครับ ก็หลังจบจากนี้ก็ให้ นักเรียนนะครับ ไป ฝึก กันด้วยนะครับเพื่อออกกำลังกายเพื่อ ต่อต้านโรคโควิด ไปด้วยกันนะครับก็ฝากให้นักเรียนส่งงานครูด้วย นะเวลางานเก่าก็สามารถส่งได้ นะครับงานใหม่ก็ รีบทำมาส่งนะครับสำหรับเพื่อนคนใดที่ยังไม่ส่งนะครับ ก็เพื่อนคนไหนที่ส่งแล้วก็ดีมากนะครับครูก็ลงคะแนนให้เลยทันทีนะครับ โอเคครูก็ จบการเรียนการสอนในวันนี้ สวัสดี เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย